ครับ วันนี้บริษัท PATANA HEAVY MACHINE ขอมารีวิวรถตัก ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่น ห้า นะครับ สังเกตว่าเวลาผมตักเต็มเต็มปุ้งกีนี่แทบจะล้นเลยนะฮะ ปูนเลยเนี่ยกระแทกขึ้นไปเลยครับ ปั้ง เห็นแรงดีดกลับไหมฮะ รถนิ่งมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปุ้งกีคันนี้ขนาด สอง คิวเนี่ย ตักปูนอย่างนี้ผมว่ามี สองจุดห้า คิวนะฮะ แล้วดูเวลาขึ้นเนินสิครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นแบบนิ่มๆ สบายๆ ท้าย slope กำลังสวยนะฮะ ไม่มีคำว่าติดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวดูดีๆอีกทีนึงนะฮะ เวลาเราดันกองเนี่ย ดันเนี่ยล้อเนี่ยฟรีทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เนี่ยฮะ ฟรีเลยสี่ล้อ คันนี้เนี่ยแขนยกสูงจากพื้นถึงหูคว่ำหงายปุ้งกีอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ นะครับ น้ำหนักตัวรถคันนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ตันนะครับ รถคันนี้ชั่วโมงน้อยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เป็นปีล่าสุดในรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นซีเรียลสูงนะครับ เป็นรถ หก สูบเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์เป็นของโคมัตสุนะครับ ก็คือ หก ดี หนึ่งศูนย์สอง อี นะครับ ขีดสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าดูการตักสิครับ ประทับใจไหมล่ะครับ ผมมองว่ารถคันนี้แจ๋วครับ เป็นรถที่ดี ยังไงเรียนเชิญนะครับ คือผมอยู่รอยต่อสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับ ก็เอาจริงๆว่าเราอยู่ริมถนนใหญ่นะครับ ไม่ได้อยู่ในชุมชน แล้วเรื่องมาตรการการดูแลเรื่องโควิดของเราเนี่ย เราดูแลคือเราใส่หน้ากาก เราใส่เฟสชิลด์ เรามีแอลกอฮอล์ให้ฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าสบายใจได้ครับ เพราะเราอยู่โดดๆเลยครับ ซ้ายขวาไม่มีอะไร ไม่ได้อยู่ในชุมชนนะครับ ยังไงเรียนเชิญครับ เนี่ยครับ ตักให้ดูเอาให้มั่นใจเลยครับ ยิ่งตักยิ่งเต็มนะครับตักปูนขนาดนี้นี่ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า คิวนะครับ แล้วดินที่เราตักเนี่ยเป็นดินลูกรังซีแลกนะฮะ คือแข็งกว่าลูกรังทั่วๆไปด้วยซ้ำครับ สังเกตว่ารถทำงานพลิ้วจริงๆครับ พลิ้วมาก นิ่งมากครับ นี่ฮะ พูนขนาดเนี้ย ปั้ง สบาย นิ่งมาก น่าใช้ครับ เดี๋ยวเราวิ่งไกลๆดูนะฮะ นี่เข้าโค้งก็ต้องผ่อนนิดนึงนะฮะ ถ้าว่าเป็น พื้นเรียบๆลานซีเมนต์นี่ก็อัดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องผ่อนละครับ แต่นี่พื้นเราค่อนข้างจะขรุขระนะครับ แต่ขรุขระยังไงก็ ระบบเบาะ Air Suspension นี่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนขับค่อนข้างที่จะ มีผลกระทบกระเทือนน้อยนะครับ สังเกตฟังเสียงดีๆครับ เพราะไหมครับ เฟืองขับหน้าหลังนี่ไม่มีคำว่าหอนเลย เสียงเกียร์เสียงอะไรนี่ถูกใจเลยอะครับ เสียงใช่เลยอะ คือปกติเวลาเราไปดูรถเนี่ย ไม่มีที่ไหนที่มีลานกว้างๆวิ่งให้ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ย เสียงเฟืองท้ายหน้าหลังเนี่ย มันจะฟ้องตัวมันเองเลยครับ ระบบข้างในเนี่ยมันจะฟ้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้นะฮะ แล้วมันลากกันยาวๆอย่างเงี้ยครับ ดูสิครับ ไม่กินแรงเลย ซึ่งจริงๆนี่มันต้านแรงมากนะครับ ล้อเล่นไป เนี่ยทำกี่รอบกี่รอบ ก็ถูกใจครับ เห็นแล้วโดน โดนใจจริงๆ คันนี้ เสียงการสับเกียร์อะไรนี่สมบูรณ์จริงๆครับ ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นห้าคันนี้น่าใช้นะ เพราะว่า มันเป็นเกียร์ hydrostatic แล้วอะครับ นั่นหมายถึงว่ามันไม่กินกำลังเครื่อง ก็ดูสิครับ ดึงกันขนาดนี้ดันกันขนาดนี้นี่ รถสบายๆเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องมีเครื่องใหญ่ๆ แต่ว่าขับพลังออกมาได้นิดเดียว เพราะว่าหายไปกับระบบเกียร์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะฮะ แม้แต่ตอนนี้เนี่ย รถคันใหญ่ๆเนี่ย เจอเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปเนี่ย เร็วจี๊ดจ๊าดเลยล่ะครับ สมัยก่อนเนี่ย เห็นว่า คันใหญ่ๆนี่เหมือนขี่ช้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวใหญ่ก็จะอุ้ยอ้ายจะช้า แต่ไม่ใช่ ในยุคนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมาลงกับรถคันเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งคล่องตัวใหญ่เลยครับ ตอนนี้เราพามาดูรีวิวรอบตัวรถ คันนี้กันนะครับ รถคันนี้ความยาวตัวรถโดยรวมนะฮะ อยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เซนนะฮะ ก็คือ หก เมตร แปดสิบเก้า เซนกับอีก ห้า มิลนะฮะ เรามาส่องดูห้อง control ครับว่าแห้งไม่แห้ง แล้วก็ตามผนัง ห้อง control เหล็กสีเดิมๆเนี่ยฮะ ยังเป็นน็อตยังเขาเรียกว่ายังเป็นสีเงินเงินอยู่เลยอะ คือพวกนี้นี่สีสวยหมดเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าแดดค่อนข้างจะจ้านะฮะ ก็เลยสะท้อนสีเหลือง เข้ามากระทบนะครับ แต่ภายในจุดสำคัญที่เป็นหัวใจนะครับ สวยหมดเลยครับ แล้วก็แห้งด้วยนะครับ ดูปลอกสายไฮดรอลิกสิครับ ยังเป็นสีทองอยู่เลย ยังไงเรียนเชิญนะครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สอง ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมการรีวิวของเราขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ